สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวชมอุทยานหินเขางูราชบุรีนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะพับพาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ ตั้งอยู่ห่างออกมาจากตัวเมืองประมาณสัก เจ็ดแปด กิโล ตรงเส้นทางที่จะไปจอมบึงสวนผึ้งก็จะผ่านนะครับ เดิมทีแถวย่านนี้จะเป็นแหล่งสัมปทานหินนะครับ เป็นเทือกเขาที่มีหินปูน เยอะนะครับ จะมีการทำสัมปทานโรงโม่หินแถวย่านนี้นะครับ ฝุ่นคะคุ้งไปหมดครับ เมื่อ สามสี่สิบ ปีก่อนนะจำความได้จะมีการระเบิดหินเป็นเวลานะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงเนี่ย คนที่อยู่ในย่านอำเภอใกล้เคียงจะได้ยินเสียงระเบิดหินก็จะเป็นการพักของชาวไร่ชาวนานะครับ ไม่ต้องดูนาฬิกาก็ดูเอาจากฟังเสียงเอาจากระเบิดหินนะครับ ต่อมาก็ได้ยกเลิกสัมปทานการโม่หินไปครับ ทางจังหวัดราชบุรีเห็นว่าเป็นสภาพเสื่อมโทรมนะครับ แถวย่านนี้ก็จะเป็นฝุ่นละอองคะคุ้งไปหมดแล้ว ก็มาพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวอุทยานหินเขางูนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวสร้างสะพาน ผู้คนก็มาเที่ยวกันเยอะนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กับตัวเมืองนะครับ เป็นจุดกลางกึ่งกลางของจังหวัดราชบุรี และจังหวัดใกล้เคียงหลายจังหวัดนะครับ มีสะพานสวยงาม มีทางเดินเข้าไปชมภูเขา ริมน้ำตลอดแนวนะครับกลับเข้าไปไกลๆเลยครับ ช่วงเย็นๆก็จะมีหิ่งห้อยให้ชมด้วยนะครับ สนใจก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ตามประวัติเมื่อก่อนนี้ก็จะมีงาน กาชาดก็จะจัดที่เนี่ยเขางูราชบุรีนะครับ ก็จะมีช่วงเฉพาะช่วงที่จัดงานนะครับ ที่คนเข้ามาเที่ยวหลังจากนั้นที่ไม่ใช่ไม่ใช่ช่วงจัดงานก็คนไม่เข้ามาเที่ยวหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นเป็นฝุ่นละอองเยอะมาก สมัยก่อนที่มีการจัดงานกาชาดนะครับ การระเบิดหินก็จะหยุดนะครับ งานปีใหญ่นะครับ เก้าคืน สิบ คืนนะสมัยก่อนงานกาชาดเป็นงานใหญ่ประจำจังหวัดของ ราชบุรีเลย จะจัดในช่วงเดือน สิบเอ็ด ก่อนงานลอยกระทงเดือน สิบสอง ของงานองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ งานองค์พระปฐมเจดีย์ก็เป็นงานใหญ่ของจังหวัดนครปฐม งาน ปิดทองพระบนถ้ำฤาษีเขางูราชบุรีนี่ก็เป็นงานใหญ่ของจังหวัดราชบุรีนะครับ มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อยู่บนถ้ำฤาษีเขางูนะครับ แถวนี้ก็จะมีถ้ำหลายถ้ำนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยครับ ที่เขางูนี้ก็ลิงเยอะนะ ตั้งแต่สมัยก่อนมาทุกวันนี้ก็ยังเยอะนะ ใครไปเที่ยวนี้อย่าลืมวนขึ้นไปด้านหลังนะครับ ขึ้นไป เลี้ยงลิงได้ลิงเยอะมาก ทิวทัศน์ด้านหลังสวยนะครับ วนขึ้นไปได้นะครับขับรถวนขึ้นไปอย่าลืมนะครับ ในจังหวัดราชบุรีนี้มีลิงเยอะไม่แพ้ที่ใดนะครับ อยู่แยกๆกันหลายที่นะครับ อย่างปากทางเข้าถ้ำเขาบินนะครับ แล้วก็ถ้ำจอมพลก็มีลิงเยอะนะครับ ส่วนที่เขางูเนี่ยที่เราเดินไปเลาะไปบนสะพานที่เขาสร้างให้เดินเลาะไปนะครับ เดินสุดสะพานไปทางด้านนู้นลิงเยอะมากเลยครับ ก็เป็น วันพักผ่อนที่ดีๆ เราไปเที่ยวมา ก็นำมาให้ชมกันครับ ส่วนจะเล่นเรือในสวนน้ำนี่ก็ไม่แพง ทางสวนน้ำนี่เก็บแค่ ยี่สิบบาทเอง ส่วนค่าเข้าไม่ต้องเสีย ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวใกล้ๆกับกรุงเทพ ใครสนใจก็ลองมาเที่ยวได้นะครับ เราเที่ยวมาเห็นก็นำมาฝากให้ชมกัน เราจะเห็นเป็นภูเขาที่ผ่านการ ระเบิดมาแล้วครับ จะมีเป็นพระพุทธรูปด้วยนะครับ พระพุทธรูปแกะสลักนะครับ บนหน้าผาตรงบริเวณใกล้ทางเข้านะครับ ตรงเขางูราชบุรี ในน้ำก็จะมีอาหารปลาสำหรับให้บริการเลี้ยงปลาได้ ท่านที่ไปเที่ยวสวนผึ้งจอมบึงผ่านเส้นนี้ก็แวะเข้ามาเที่ยวได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าเที่ยวนะครับ ดูครับ ร่มรื่นครับ เข้ามาลมเย็นมากที่บริเวณข้างบนนะครับ ลมพัดเย็นมาก ท่านชมคลิปนี้แล้วชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ